ทำยังไงดี เฮ้ย
รีบหนีเร็ว
เฮ้ย ได้ จนถึงตอนนี้พวกนายสองคนยังหลบๆซ่อนๆกันอยู่อีกนายน่ะเห็นผู้หญิงดีกว่าเพื่อนนะ
นู่นนู่นไปเร็วเร็ว
นายกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องนะเฮ้ยหยุดโถย เฮ้ยหยุดนะ พูดให้รู้เรื่องเลยนะ
เฮ้ย
พวกนายสองคนวิ่งสิทำไมพวกนายสองคนถึงไม่วิ่งอ่ะเอ๊ะ โอ้ยโอ้ย
วิ่งเร็ว
เยอะโอ้ยโอ้ย
เร็วเข้ารีบหนี
โอ้ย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 
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รีบตามไป
เดี๋ยวก่อน นายทำอะไรเนะ
เราออกมาทำอะไรกันเล่างูตัวใหญ่ขนาดนั้นมันคือปาฏิหาริย์เลยนะ ต้องไปสืบให้รู้เรื่องให้ได้
ตามมันไปทำไมรถหาที่ตายเหรอ นายรอก่อนสิ
ช้าหน่อยสิ จะไปตามที่ไหนล่ะ ช่างเถอะ ตามหาไม่เจอแล้วล่ะ
งูตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดได้แล้วมั้ง
ถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปพยายาม ในเมื่อมันเป็นสัตว์ประหลาด เมื่อกี้พวกเราน่ะโชคดีเป้าหมายของเขาคือหมูป่า ถ้าไปเจอเขาอีกจะลำบากนะ
ฉันเห็นด้วยเราน่ะอย่าไปหาเรื่องเลยจะดีกว่า
พวกนายเองก็พูด เขาที่ต้องรอถึงได้มาในเมื่อเราเจอแล้ว งั้นเราก็มีหน้าที่สืบหาข้อมูลมันให้มากขึ้น มันมีข้อดีมากมายกับการศึกษาของเราในอนาคตเลยนะ
ก็ถูก
ฉันก็เข้าใจนะแต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละฉันคิดว่าตกลงตามนี้ก็แล้วกัน ทำการสืบหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่อไป
อืม
ได้พวกนายน่ะขอฉันเก็บข้อโต้แย้งเอาไว้นะถ้าเกิดครั้งนี้เราเหนื่อยเสียเปล่ากลับไปฉันจะยื่นเรื่องย้ายจากทีมพวกนาย
เอ๊ะ นั่นมันอะไรอ่ะ
ดูเหมือนจะเป็นซากปรักหักพังน่ะเอ๊ะหรือว่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ไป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 ลองดูกัน
ไป
ให้ตายเถอะ เฮ้ยนี่มันตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยเฮ้ยจะมีสมบัติอะไรซ่อนอยู่ไหมนะไปไปลองดูกัน
ช่างดีกว่ากลับกันเถอะอีกเดี๋ยวก็หลงอีกหรอก
เออ ดูนั่นสิเข้าไปได้นะ
เอาละเลิกหาเรื่องเถอะ กลับไปกันได้แล้ว
ฉันก็คิดว่ามันน่ากลัวเหมือนกัน
เฮ้ย มันจะถึงที่นี่แล้วอ่ะเข้าไปดูหน่อยเถอะ พวกนายชอบพูดกันไม่ใช่เหรอว่า งานของเราต้องรู้จักเสี่ยงภัยสัมผัสที่หกของฉันบอกว่า ด้านในจะต้องมีความลับแน่ๆ
ก็ได้เข้าไปสำรวจดูแต่มีอย่างหนึ่งนะความปลอดภัยต้องมาก่อนไม่ว่าสถานการณ์เป็นแบบไหนก็ตาม
ไม่มีปัญหาเชิญครับ
ไป
<laughs> ไป ว้าว
ให้ตายเถอะ ใหญ่ขนาดนี้เลย พวกนายดูสิ
ไปเถอะ
ว้าว ยิ่งใหญ่มากเลย
พวกคุณดูสิ
ระวังหน่อยนะ
จับไว้ดีๆนะ
ไปเถอะ สถานที่นี้ลึกลับมากเลยนะ ซ่อนตัวก่อน
ทำยังไงดี เฮ้ย
รีบหนีเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เร็วเข้า เร็วเข้า
ฮะรีบหนี
เฮ้ย เฮ้ย เย้ย ออกแรงอีกฉันผลักไม่ไหว
ฉันออกแรงแล้ว
ไม่มีประโยชน์หรอกพวกนายสองคนรีบหนีเราเข้า
มาด้วยกันก็ไปด้วยกันสิ เฮ้ย
รีบไป เร็วเข้าอย่ามาติดอยู่ที่นี่
ออกแรงสิเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเออ เออ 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 เจ็บตรงไหนไหมไม่ถึงตายใช่ไหม
วางใจเถอะ ไม่ตายหรอก เพียงแต่
เพียงแต่อะไร คุณจะเป็นฮีโร่อะไรของคุณถ้าคุณ ถ้าคุณเป็นอะไรไปเราจะทำยังไงอะ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
นายพูดว่าไม่เป็นไรอะไรก็ไม่เป็นไรอะเราสองคนจะทำยังไงเล่า กลับไปฉันจะยื่นเรื่องขอย้ายเลยฉันจะอยู่กับพวกนายฉันจะอยู่กับพวกนายต่อ
พอได้แล้ว รีบประคองฉันลุกขึ้นเร็ว อีกเดี๋ยวงูนั่นก็มาอีกหรอก เร็ว รีบไป